สวัสดีครับ มาพบกับผมซันนะครับในช่อง MooMeowWoof เนาะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Ragnarok Origin นั่นเองอ่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ build ในสายอาชีพของนักฆ่า นั่นก็คือ Guillotine Cross ในคลาสสามซึ่งต่อมาจากทาง Assassin Cross นั่นเองครับ ก็อันนี้เอ่อหลายคนถามผมมาว่าเนาะในส่วนของ Assassin ที่เป็นคลาสสามแล้วมันมีสายอะไรบ้างอ่าที่แนะนำนะครับก็จะมีทั้งหมด สาม สายนั่นเองอ่ะทุกคนอาจจะเห็นในนี้แค่ สอง นะ แต่ว่าทางเนบูล่าจะมีการแบ่งออกเป็น สอง สายแยก สอง สายก็คือสายกาต้าแล้วก็สายมีด ซึ่งสายที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือสายมีด Venom Sting นั่นเองก็คือสายทางขวา เมื่อเรากดใช้แล้วครับ ในส่วนของ Nebula ขั้นที่ หนึ่ง นะครับ มันจะเพิ่มในส่วนของ Cross Impact ซึ่งเมื่อเราโจมตีโดนเป้าหมายครับ มันจะเพิ่มค่าติดพิษ หนึ่ง นั่นเอง stack หนึ่ง พิษนั่นเองนะ เราจำในส่วนของพิษนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนของการเพิ่ม damage หลัก อ่า นี่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง trick การเล่นแล้วก็อันนี้ทีหลังนะครับ ต่อมาครับ เอ่อ เมื่อถึงเราอัพถึงเลเวล สี่สิบ ครับ ในส่วนของ Viscous Tempest อันนี้ก็จะทำให้เรา เอ่อ ได้รับ Venom Essence อีก สอง แต้ม อ่า ก็คือมันจะเด้งเข้าตัวเรา เอ่อ เพื่อให้เราสามารถใช้ skill พิเศษในตอนสุดท้ายนั่นเอง แล้วก็ Venom Essence ทุกๆแต้มจะเพิ่ม cri หนึ่ง ก็คือถ้าเรามี หนึ่ง แต้มเพิ่ม หนึ่ง นั่นเอง ถ้าเรามีครบ หนึ่งร้อย แต้มก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย ขึ้นมาแบบโดดๆเลยนั่นเองก็คือแต้มนี่นี่ Venom Essence ก็คืออันบนขวานี้ อ่า ต่อมานะครับ เอ่อ ในส่วนของ stat นะครับ ของตัว Assassin Cross เราจะเน้นไปทาง เอ่อ Strength อ่า เอ จี ไอ แล้วก็ทาง Luck ครับ เพื่อให้ค่า Attack Speed มีค่าถึง Attack Speed ห้าร้อย นั่นเอง แล้วก็ค่า Critical ที่ค่อนข้างสูง เท่าที่เราจะทำได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเน้น Critical แล้วนั่นเอง ต่อมานะครับ ให้เราอัพ skill ประมาณนี้ อ่า ในส่วนของ skill เนาะ เราจะอัพกันประมาณนี้ อ่า ผมจะอัพไปในส่วนของทาง อ่า อันนี้จะเป็นคลาสสองนะครับหนึ่งก็น่าจะคล้ายๆกันอยู่แล้วเนาะ อัพประมาณนี้ อ่า คลาสสองเราจะอัพมาในส่วนของ Duel อ่า ซึ่งอันนี้จะทำให้ถือมีดได้สองข้างนั่นเอง แล้วก็หลักๆเราจะอัพมาถึง Venom Dust ขั้นห้า อ่า แล้วก็ Red Cut นี้เราจะอัพเต็มเลยครับ เพราะเดี๋ยวเราจะไปใส่การ์ดในส่วนของ อ่า Stem Worm นั่นเอง อ่า เพื่อให้ออก skill Red Cut ขั้นสิบ อ่า ต่อมาครับ เป็น เอ่อ ถ้า Double Attack เต็มครับ Weakness ห้า ครับ เพื่อเราจะสามารถมาอัพ Envenom ขั้นสิบ ได้ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถติดพิษเพิ่มอีกหนึ่ง stack ได้ครับ อ่า ต่อจาก Venom Dust เนาะ ก็จะเป็นอันนี้ทำให้เราติด stat ได้ทั้งหมด สอง อัน แล้วก็ถ้าเคลือบพิษอีกหนึ่งก็เป็น สาม อันนั่นเอง ต่อมาครับ อ่า สุดพิเศษ อันนี้คลาสสามนะครับ ในส่วนของ Guillotine Cross ผมจะอัพประมาณนี้เลย โดยท่านที่เราจะอัพหลักๆ เป็น skill damage หลักของเราก็คือ ถ้า เอ่อ Venom Pressure ถ้า Venom Pressure อันนี้ครับ มันจะเป็นการแทงออกไป อ่า แล้วถ้าเป้าหมายติด stat นะครับ สิบ แต้ม ก็จะสร้าง damage Natural P Damage ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เป็น skill หากินในสายนี้ที่เราจะพูดถึงนั่นเอง สอง skill นี้ อ่า Virulent Poison เนาะ หรือใครที่ใครเขาเรียกกันว่าพิษเขียว อ่า พิษเขียวแล้วก็ท่าแทง เราใช้สองอันนี้ ในส่วนของ auto skill ผมจะตั้งประมาณนี้ อ่า เราจะตั้ง auto อ่า แล้วก็มี Venom Pressure อ่า แล้วก็มี อ่า เคลือบพิษ แล้วก็ Deadly Poison ประมาณนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของ เอ่อ เฟือง เฟืองอันนี้อาจจะไม่ต้องใส่แบบตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะผมหา เอ่อ ตัว Poison Boots ไม่เจอ หลักๆ อันดับแรกนะครับ อยากให้หาตัว เอ่อ Jungle Slash ซึ่งก็คืออันนี้ Oni Shrimp สอง นะครับ อ่า สาม เราจะมาใส่ในส่วนของ Corrosive Poison อ่า หลังจากนี้เราจะใส่อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Poison Boots เอย Crimson Harvest เอย หรือจะเป็น Aftershock เอย อ่า เป็น Mana Link Reversal ก็ได้ครับ อ่า เป็น rune ที่เพิ่ม damage เนาะ แล้วก็ Holy Light อันนี้ก็ได้เช่นกันครับ ไม่ ไม่ผิดนะครับ เราสามารถใส่ rune ที่ผม อ่า พูดในข้างต้นนั้นได้ทุกชนิดเลยนะครับ แต่หลักๆอยากให้มีตัวของ Jungle Slash แล้วก็ Corrosive Poison สองอันนี้เป็นหลักก่อน อ่า ประมาณนี้ครับในส่วนของตัวเฟืองนั่นเอง ต่อมานะครับ ในส่วนของ Build อ่า Build ข้างหนึ่งนะครับ เราจะใส่เป็น อ่า Build Danger Danger ก็จะคืออันขวาสุดนี่เอง ซึ่งทำให้ท่าแทงของเราสามารถติด Critical ได้ อ่า แล้วก็ Venom Sting อันนี้จะเป็นอยู่แล้วครับ เป็นมีดพิษเนาะ คนก็บอก เอ้ย พี่มี Danger หนึ่ง Venom หนึ่ง อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนชุดผมจะใส่เป็นตัว Master of Magic เพราะเราจะเน้นไปที่ skill one hit ของการแทงไอ้ Venom Pressure ให้แรงที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ การ์ด ผมจะขอพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะในเรื่องของการ์ด เพราะว่ามันจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แล้วก็ทุกสถานการณ์ อ่ะ อย่างตีคนผมก็จะแนะนำไปใส่พวก เอ่อ เบืองให้อะไรพวกนี้ครับ ตีบอสแบบขนาดใหญ่ก็จะใส่วัวใส่ตามขนาดเผ่าอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะ ในส่วนเสื้อผมจะใส่เป็นม้าน้ำ อ่า ผ้าคลุมใครมีวากาบอลนะครับ ตอนนี้ทางเกมก็มีการนำ เอ่อ การ์ดมินิบอสมาขายแล้ว ใครที่ เอ่อ ซื้อ มี มีโอกาสได้ซื้อก็สามารถซื้อมาจับจ่ายในส่วนของตัววากาบอลบูฟสองใบนี้ได้เนาะ ทำขั้นเต็มได้ยิ่งเก่งครับ อ่า ก็จะบวกในส่วนของ P damage ถึง หกเปอร์เซ็นต์ สองข้างก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เห็นไหม บวกแบบโดดๆออกมาเลยนะครับ ค่อนข้างดี อันนี้ก็แนะนำ ต่อมานะครับ ก็เป็นในส่วนของ เอ่อ รองเท้า อันนี้ใส่อะไรก็ได้ อ่า ไม่ว่าจะเป็น Nightmare Nightmare ก็ดีครับ หรือจะเป็น Valis เอย หรือเป็น Windrose เอย โซฮีก็ยังได้ครับ ใครที่แบบว่า เอย การ์ดเท้ามีอะไรที่ผมได้พูดไปก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับ ส่วนประดับสำหรับใครที่ไปทำการตีบอสเก็บคะแนนบอสอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะได้ เอ่อ แลกการ์ดมาใช้อยู่แล้วในส่วนของโอบารอนสองใบ อันนี้แนะนำค่อนข้างที่จะ เอ่อ อยากจะให้ทุกคนใส่นั่นเอง ก็เป็นโอบารอนสองใบ แล้วก็อันนี้ Stem Worm Stem Worm สองใบครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นม่วงแบบผมก็ได้นะ อาจจะใส่เป็น Stem Worm ขั้นสามดาวในส่วนของสีฟ้าก็ได้ทั้งหมดสองใบนะครับ อ่า ส่วนหัวเป็นการ์ดกันสถานะอยู่แล้ว อันนี้ใครมีอะไรก็ใส่เลย กีเอิร์ธเอย มายาเอย หรือจะเป็นในส่วนของตัวกันบอร์ดอย่างเดวิลดูชิก็ได้ครับ หรือความเร็ว Attack Speed ไม่ถึงเนาะ ก็มาใส่ Nightmare ได้ครับ อืม ส่วนหน้าก็เป็นขนาดเผาครับ อันนี้ก็เป็นการขนาดเผาหรือใส่เอ่อ Angelic ก็ได้ครับ ได้หมดเลยเนาะ ส่วนหลังอยู่แล้ว Devouring พี วี อี Devouring ครับ พี วี พี เป็น Devouring สีม่วง อ่า ส่วนเสื้อก็จะมีแค่บาโฟเนาะ ใครมีฟ้าใส่ฟ้า มีม่วงใส่ม่วงได้เลย ต่อมาในส่วนของ rune เรื่อง rune นะครับ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องใส่แบบผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นแบบค่อนข้างที่จะ เอ่อ end game แล้วก็จะใส่ประมาณนี้ ส่วนใครที่แบบ เอ้ยพี่ผมใส่แค่ม่วงทองได้ไหม อ่า ม่วงที่ค่อนข้างดีนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนของตัว Gate of Suffering หนึ่ง ครับ อ่า ค่อยๆไล่ไล่ไปนะครับ ก็จะมี Meteor Berserker อ่า ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ Endless Nightmare ครับ เป็น Starfall อ่า แล้วใครที่แบบสามารถทำในส่วนของ rune แดงได้ Impale ครับ อันดับหนึ่ง รองมาจะเป็น Cosmic ครับ อันดับสอง ใครที่สามารถทำได้ก็จะยิ่งทำให้ตัวละครเพิ่ม damage ได้สูงมากจริงๆครับ ในส่วนของตัว rune แดงนั่นเองครับ อ่าครับ และต่อมาก็เป็นในส่วนของ Nexus Engine นะครับ Nexus Engine อยู่แล้ว เราจะหาหลักๆแค่ สอง อันก็คือตัว Corrosive Impact อันนี้จะทำให้เราสามารถเอ่อเก็บพิษโดยที่เราปล่อย auto เก็บพิษได้เนาะ อันนี้หนึ่งครับ อ่า มี Cross Impact เนาะสองเป็น Poison Mastery และในส่วนเหลือๆที่แบบสามอันนี้ใครอยากใส่อะไรครับ หาอะไรได้ใส่ได้เลยนะครับ ตามสบาย อ่า แต่หลักๆจะเป็นตัว Cross Impact กับ Poison Mastery แค่ สอง อันนี้เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ stat ในส่วน stat ของพวกนี้ อันนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงเนาะ ค่อนข้างเจาะลึกในระดับหนึ่ง อ่า ใครมีอะไรก็สามารถหาใส่ได้เลยนะ หลักๆหาแค่ตัว skill สอง อันนี้ให้ได้ก็พอแล้วครับผม อ่า แล้วก็ แล้วก็นะครับมาถึงในส่วนของวิธีการเล่นนั่นเอง อ่า เดี๋ยวขออนุญาตรีใหม่นะครับ อ่า เริ่มแรกนะครับ ในการเล่นสายนี้ให้มี damage สูงสุดนั่นเอง ให้เราทำการเคลือบพิษ อ่า ถ้าใครที่แบบสะดวกเล่นมือก็เล่นมือนะครับ ใครที่ไม่สะดวกไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็จังหวะที่ auto ครับ ให้เราสังเกตตัว Venom Essence นะครับ ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็เราจะดูพิษ เห็นไหม พิษใต้ debuff ของตัวที่เราตีครับ ทุกคนจะเห็นว่า เออ พี่มันตันได้แค่สิบอะครับพี่ ผมจะทำยังไงดีให้มันเกินสิบ มีวิธีไหม หลักๆแล้วครับ การเก็บพิษเราสามารถเก็บด้วยการใช้ skill นี้ อ่า Vicious Tempest อันนี้ครับ Vicious Tempest นี่จะช่วยให้เราสามารถเก็บ stack พิษได้ อ่า ทะลุเกินไปอีก สิบ ขั้นนั่นเอง และวิธีการใช้นะครับ เราจะใช้โดยไม่ให้มันเต็ม ก็คือไม่ให้โดนแบบ damage เต็ม damage สุดท้าย เราจะ เอ่อ ปลีกตัวเพื่อให้ตัวพิษไม่ระเบิดนั่นเองครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่า มันจะเด้งไป สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก อ่า ผมประมาณ สิบเจ็ด ผมก็จะเดินออก อ่า แล้วผมค่อยเดินกลับเข้าไปใหม่ แล้วก็ตีต่อ เพื่อรักษาในส่วนของ stat พิษ Vicious Poison อันนี้เอาไว้ให้ สิบเจ็ด นะ แล้วเราก็จะรอในส่วนของตัว Venom Essence ให้เต็มอีก หนึ่งร้อย อีกรอบ แล้วเราก็กดปั่นนะครับ อ่า พอ ยี่สิบ ปุ๊บ เราก็กดออกมา อ่า ให้มันระเบิดด้านนอกครับ ต่อมา หลังจากนี้แล้วเราไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก ไม่ต้องกลับมาหมุน ไม่ต้องมากดใช้ skill อะไรแบบนี้แล้ว เราแค่ อ่า โยน Venom เข้าไป อ่า อ่า Splash เนาะ Venom Splash ท่านี้จะทำให้ อ่า ตัว monster ที่เราตีติดพิษได้อีกขั้นหนึ่ง อ่า หรือใน พี วี พี ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน ใครที่เหยียบพิษแล้วติดสองปุ๊บ ให้เรามาใช้ Envenom Blade เห็นไหมทีนี้มันจะติดพิษสามอันอืมต่อวินาทีทีนี้แบบต่อฮิตหนึ่งที่เราใช้พิษตีเขาอะครับจะค่อนข้างแรงมาก อ่าจะค่อนข้างแรงมากเนาะอันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ตั้งเดี๋ยวขออนุญาตตั้งให้ดูจะได้เห็นเป็นภาพเนาะ อ่ะ เริ่มอ่ะเดี๋ยวผมจะ combo ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ปึ๊ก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 อ่ะครบ เอาพยายามเก็บให้ครบแต้มยี่สิบให้ได้ครับพอครบยี่สิบแล้วมันจะแบบทำให้เราแบบสร้าง damage ได้สูงสุดนั่นเอง อ่ะปัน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 สิบหกสิบเจ็ดอ่ะออกอันนี้รอบแรกนะครับ อ่าระหว่างที่แบบตีๆไปทุกคนอาจจะแบบเออโยน Venom Splash แล้วก็กด Envenom Blade ไปเรื่อยๆเพื่อให้แบบมันติด stack ของพิษนั่นเอง อ่าต่อมานะครับปั่นอีกรอบนึงให้ครบยี่สิบ อ่ายี่สิบแล้วเราก็เดินออกมาแบบนี้แล้วก็กลับเข้าไปครับ อ่าแบบนี้ต่อมาให้โยน Venom Splash Envenom Blade ทีนี้ ทุกคนจะเห็นได้ว่า damage นะครับมันพุ่ง แล้วก็ปล่อย auto ได้เลยครับใครที่แบบ auto ตั้งไว้แบบผมเนาะก็คือ เอ เอ แล้วก็ในส่วนของตัวใช้ Venom Pressure นั่นเอง ก็จะประมาณนี้เห็นไหมมันจะรีด damage ได้แบบโห ดูดิ ดูดิครับอันนี้ผมใส่การ์ดไม่ครบนะต้องบอกว่าผมใส่การ์ดไม่ครบด้วยซ้ำผมยังขาดการ์ดอีกสองใบที่ไม่ได้ใส่ลงไปยังขนาดนี้อะทุกคน แล้วจะตีบอสแรงขนาดไหนใช่ไหมครับข้อดีคือมันสร้าง damage ได้สูงแต่ข้อเสียเลยนะครับอ่ามันต้องใช้ buff ของพ่อค้าในการเอ่อเก็บ เอ็ม วี พี นั่นเองในการเก็บ ที อาร์ เนาะทีม Reward ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ Assassin สาย Envenom นะครับก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ Guillotine Cross นะครับสาย Venom นั่นเองก็จะเล่นประมาณนี้หลักๆแล้วเราจะสะสม stat แล้วก็ตี stat พิษให้เก็บครบสามนั่นเองประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบนะครับก็มาลองเล่นดูได้นะครับสำหรับ Assassin ผมมองว่าเล่นไม่ค่อยยากเลยครับก็ damage ค่อนข้างสูงเลยล่ะครับแล้วต่อมาผมก็จะมาขอแนะนำ กิจกรรมอีเวนต์สำหรับเพื่อนๆเนาะใครที่แบบว่าเอ้ยเล่นแล้วแบบยังงงๆหรืออะไรอย่างนี้ครับตอนนี้เรามีกิจกรรม Speaking Tree ซึ่งก็คือการเก็บมินิเพิ่มแล้วก็การตีบอสเพิ่ม ที อาร์ แล้วก็ส่งออเดอร์นะครับรายวันอันนี้อย่าลืมมาส่งนะครับเราจะเติบโตค่อนข้างมากในการส่งทั้งกิลด์แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยครับก็จะสามารถมากดรับอย่างนี้ใครที่แบบส่งครบแล้วอ่าด้วยพวกนี้ครับของที่เราจะเอามาส่งเราต้องไปตีบอสกับตี monster แบบที่ผมได้พูดไปเนาะก็คือเราสามารถเอ่อคลิกที่ไปเลยด้านล่างซ้ายเห็นไหมผมตัวผมอาจจะนั่งบังอยู่นะ แต่ <laughs> เรากดแค่ลูกศรก็พออ่ะมันก็จะขึ้นอ่าในแบบพวกนี้ครับจะเกิดทั้งบอสแล้วก็มินิบอสอ่าซึ่งจะ drop เป็นกล่องเราสามารถอ่านำกล่องครับมากดแยกแบบนี้ได้เลยประมาณนี้เราก็สามารถกดปุ๊บแล้วก็กดเปิด อ่ะทีนี้เราก็จะได้ของมาส่งในตู้อ่าแค่นี้ครับง่ายๆวิธีการทำกิจกรรมนี้เนาะเออ ส่ง อ่ะผมก็จะส่งไป ส่ง ส่ง ต้องส่งทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า trick ก็คือเราพยายามเฉลี่ยดูว่าไอเทมไหนเรามีเยอะไอเทมไหนเรามีน้อยเราก็จะส่งอันที่เรามีเยอะไปก่อน อ่า เพื่อที่วันต่อๆไปเราจะได้ส่งอันที่เรามีน้อยๆได้นะ อ่า แล้วก็อย่าลืมมากดรับ reward ที่กล่องนี้ให้เรียบร้อยกันทุกคนนะครับ ใครที่ยังไม่กดรับนะ มารับให้เรียบร้อยนะ ค่อนข้างเติบโตเลยกิจกรรมพวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในคริสต์มาสเนาะ ใครที่เอ่อชื่นชอบอยากลองโหลดมาเล่นด้วยกันก็สามารถโหลดได้ที่อ่าลิงก์ใต้ description เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นั่นเองนะครับ แล้วก็มีส่วนของเอ่อ โลโนโพลีอันนี้ก็เป็นกิจกรรมทอยเต๋านั่นเอง อันนี้ก็ทอยเต๋าเพื่อรับรางวัลต่างๆมากมายเนาะ ในหลักๆของตู้กิจกรรมนี้ก็จะเป็นในส่วนของ rune cosmic แล้วก็ในส่วนของชุดแฟชั่นนั่นเอง ค่อนข้างดีเลยนะครับในกิจกรรมนี้ผมก็วิ่งไปพันกว่ารอบแล้ว อันนี้ก็เอ่อใครที่แบบสามารถเติมได้แล้วก็อยากแบบทำให้ตัวละครเติบโตครับอ่ากิจกรรมนี้ผมค่อนข้างแนะนำเป็นอีกอีกกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับ ก็ยังไงมาลองเล่นกิจกรรมนี้ดูก่อนได้ครับ เราก็จะทอยเต๋าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะมีของเล่นมากมายให้เรากดใช้นั่นเอง เพื่อให้เราอ่าสามารถรับ reward เพิ่มขึ้นได้มากๆอ่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของนี้ แล้วก็ในสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไป ผมก็อยากฝากอ่าบทเพลงเนาะที่อ่าคุณพลอยชมพูได้ร้องเอาไว้ จะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูอ่าในตอนท้ายคลิปกันนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากใครที่อยากโหลดมาเล่นหรือดูคลิปนี้แล้วเอ้ยพี่ผมอยากกลับมาเล่นมากเลย ก็สามารถโหลดที่ลิงก์ใต้ description ใครมีอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำในส่วนของอ่าคอนเทนต์อื่นๆให้ผมได้นะครับ ใต้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ฝากบทเพลงของน้องพลอยชมพูนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ผ่านฤดู ผ่านลมฝนลมหนาวมาเท่าไร แต่ภาพนั้นที่ยังฝังจำก็ไม่เคยจะผ่านไป รอยยิ้มเธอช่วงชีวิตที่ร่วมกันมา ก็ไม่เคยลบเลือนจากในใจ ภาวนา วอนกับฟ้าและดาวด้วยน้ำตา แต่ความคิดถึงคงไม่ถึงเธอเธอก็เลยไม่กลับมา อธิษฐาน อยากได้พบเมื่อมีเวลา เพื่อจะพารักคืนมาให้ฉันที ทุกเหตุการณ์ยังมีร่องรอยที่ตราตรึง จมพิษและสัมผัสครั้งหนึ่งคราวนั้น กี่ค่ำคืนที่หลับไปพร้อมน้ำตา เมื่อไรเธอจะกลับคืนมา ฉันไม่รู้ว่ารักเราเกิดอะไร ทำไมเธอหายไป และทิ้งฉันไว้อย่างนี้ฉันไม่เข้าใจ แม้เธออยากจะบอกสักคำในใจ แม้มันจะสายนับตั้งแต่ที่เธอไป ฉันยัง รอเธอ ทุกเหตุการณ์ยังมีร่องรอยที่ตราตรึง จมพิษและสัมผัสครั้งหนึ่งคราวนั้น กี่ค่ำคืนที่หลับไปพร้อมน้ำตา เมื่อไรเธอจะกลับคืนมา ฉันไม่รู้ว่ารักเราเกิดอะไร ทำไมเธอหายไป และทิ้งฉันไว้อย่างนี้ฉันไม่เข้าใจ แม้เธออยากจะบอกสักคำในใจ แม้มันจะสายนับตั้งแต่ที่เธอไป ฉันยังรอเธอ อืม